นี่นะครับอยู่ข้างนอกใบบังมิดเลยนะครับไม่ค่อยเห็นนะฮะ นึกว่าน้อยครับที่ไหนได้นะครับ โอ้โหอยู่ข้างในนี่ นะครับเยอะ นู่น
ปลายเดือนเหรอ
อีปีนู่น
170 ลูก
นี่170นะต้นนี้นะครับโอ้โห
ต้นร้อยฝาร้อยฝา
ครับ ต้นละ 70,000 ถึงแสนกว่าบาทเนี่ยครับ เยอะครับเยอะ นี่ครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมตกใจกิ่งนี้ <laughs> พ่อบอย เมื่อกี้เดินผ่านอันนี้มาไม่เห็น ใบบังพอเห็นกิ่งนี้สะดุ้งเลยโอ้โหเยอะมาก
แล้วตรงโตๆนั่นแหละเบรกตรงนี้
ครับโอ้โหนี่คือความภาคภูมิใจนะครับนี่